J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกับช่วง J-HERO Talk Special ค่ะ
สวัสดีน้องเบนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่เทปพิเศษของเราในวันนี้
ครั้งนี้เบนและพี่เปาจะมาพูดคุยและบอกความชอบในหุ่นรบของ supersentai กันนะคะ
ซึ่งขบวนการ supersentai เนี่ยก็มีหุ่นรบเยอะแยะมากมายเลย
เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกของเบนเลยนะคะ มาจากเรื่องขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์นั่นเองค่ะ และหุ่นยนต์นั่นก็คือชินเคนโอนั่นเองนะคะ ที่เบนชอบหุ่นตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวชินเคนโอเนี่ยประกอบจากโอริกามิทั้ง 5 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิงโต มังกร เต่าหมี และลิงนั่นเองค่ะ และที่ทำให้เบนยิ่งชอบกว่านั้นนะคะ ก็คือตัวของขบวนการชินเคนเจอร์เนี่ยเขาจะใช้พลังจากอักษรค่ะและร่างโอริกามิของแต่ละตัวก็จะมีตัวอักษรอยู่ด้วยนะคะ และก็สามารถรวมร่างกันเป็นหุ่นยนต์ชินเคนโอได้แบบเท่มากเลยค่ะ มีใส่หมวกบนหัวแบบซามูไรด้วยสุดยอดการหาดีไซน์จริงๆค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงในส่วนของผมบ้างนะครับขออนุญาตแนะนำ Ultimate Daiboken เรียกได้ว่าเป็นการนำยานรบโกโกบิเคิลทั้ง 10 ลำนะครับมาประกอบรวมกันเป็นหุ่นรบตัวเดียวแต่ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมมันยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโบเคนเจอร์นะครับหรือว่าหุ่นที่มีการผจญภัยการสำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของอาวุธที่มีการขุดเจาะนะครับมีอาวุธที่เป็นบุ้งกี่นะครับในการขุดค้นหาสมบัติต่างๆนะครับซึ่ง character ของโบเคนเจอร์หรือว่าขบวนการนักผจญภัยก็ยังออกมาในรูปลักษณ์ของ Ultimate Daiboken นะครับที่เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเท่เอามากๆเลยสำหรับผมนะครับสำหรับคนที่ดู supersentai หรือว่าชอบหุ่น supersentai แล้วคิดว่าหุ่นที่มีการรวมกันเยอะๆเนี่ยมันจะดูรกหรือเปล่านะครับแต่ว่า Ultimate Daiboken เนี่ยมันออกไปทางเท่ด้วยซ้ำนะครับถึงแม้จะมียานรบมารวมกันถึง10ลำก็ตาม
มันดูแปลกใหม่ไม่ได้แปลกใหม่แต่ว่ามันล้ำมากจริงๆค่ะ
ตัวต่อไปของผมขออนุญาตแนะนำเป็นกราวไฮเปอร์โกเซเกตนะครับหรือว่าจากขบวนการโกเซเจอร์นี่เป็นหุ่นรบที่เรียกได้ว่าเป็นการรวมยานพาหนะทั้ง 11 ชนิดเลยนะครับซึ่งปกติใครที่ดูโกเซเจอร์แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีการรวมตัวของสรรพสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเกินสัตว์ชนิดต่างๆไปด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือฉลามมังกรนกนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ว่ากราวไฮเปอร์โกเซเกตเนี่ยมันเป็นการรวมที่ดูแปลกแต่ว่ามันเท่นะครับซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นหุ่นที่ออกมาเป็นของเล่นแล้วน่าสะสมมากๆนะครับซึ่งเวลาเราดูในตัวซีรีส์เนี่ยอาจจะดูธรรมดานะครับหรือว่าบางทีเนี่ยคนอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอมันมาเป็น DX หุ่นประกอบร่างที่ออกมาเป็นของเล่นเนี่ยให้เราได้สะสมเนี่ยเวลาต่อรวมกันแล้วเนี่ยไปวางที่ตู้โชว์เนี่ยเรียกได้ว่าเท่โดดเด่นไม่แพ้หุ่นรบตัวอื่นเลยครับ
และตัวที่ 3 นะคะ น้องใหม่จากขบวนการ Number One โกจูเจอร์นั่นก็คือคาเรนเดียสนั่นเองค่ะ ในส่วนของหุ่นตัวนี้นะคะ เบนชอบในเรื่องของความคล่องตัว ใช้อาวุธที่เป็นมีดสั้น หรือว่าคล้ายๆกับมีดคาริมบิดหรือเปล่า เบนก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เพราะปกติเราจะเห็นแต่หุ่นยนต์ที่มันดูขยับยากใช่ไหมทุกคน ไม่ค่อยคล่องแคล่วว่องไวนะคะแต่สำหรับตัวนี้นะคะ น้องเท่มากวิ่งไวแบบเหมือนเขาแบบเรียกว่า assassin นะคะทุกคน แล้วก็ยังมีดีไซน์ที่เป็นน้ำแข็งดูแข็งแรงแล้วก็อ่อนโยนในเวลาเดียวกัน และที่ชอบที่สุดก็คือใน cockpit นะคะ ก็จะมีรูปหวานใจของเบนหรือว่าริคุโอะซามะนั่นเองค่ะ อยู่เต็มไปหมด ก็คิดว่าถ้าได้ขึ้นไปนั่งขับก็คือไม่สู้แล้วค่ะ จังหวะนี้ดูแต่หน้าริคุโอะแน่นอนค่ะ
ตัวต่อไปนะครับขอแนะนำเป็น Engine OG12 นะครับจากขบวนการจักรกลโกออนเจอร์นะครับซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า G12 แน่นอนว่ามันรวมยานพาหนะทั้งหมด 12 ลำเอาไว้ด้วยกัน ฟังมาตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบหุ่นที่มันรวมกันเยอะๆจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับพอเวลามันเป็นของเล่นเนี่ยมันจะได้เอามารวมกันเป็นตัวเดียวนะครับประหยัดพื้นที่บนตู้โชว์ของเราซึ่งใครจะไปคิดนะครับคุณผู้ชมว่ายานพาหนะทั้ง 12 ลำจากขบวนการโกออนเจอร์เนี่ยมันสามารถรวมมาอยู่ในตัวเดียวกันได้ และที่สำคัญนะครับซึ่งแต่ละส่วนนะครับของยานพาหนะในขบวนการโกออนเจอร์เนี่ยมันก็เท่อยู่แล้วนะครับเวลาแยกออกมาเป็นยานพาหนะเดี่ยวเนี่ยแต่พอรวมกันแล้วเนี่ยก็มีการจัดสรรวางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ body นะครับในส่วนของขาแขนแล้วก็เท้านะครับเรียกได้ว่าพอรวมออกมาเนี่ยก็ยังคงลักษณะหุ่นอยู่นะครับที่ดูไม่ค่อยรกเกินไปนะครับแต่ว่า ตั้งโชว์เนี่ยมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็แยกส่วนออกมาตั้งโชว์เดี่ยวๆเนี่ยก็เท่ไปอีกแบบด้วยนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้Engine OG12 เนี่ยเป็นหุ่นที่มีการรวมกันมากที่สุดนะครับซึ่งเรียกได้ว่ารวมยานพาหนะทั้ง 12 ลำเอาไว้ในตัวเดียวเลยซึ่งหุ่นรบของผมและน้องเบนนะครับที่มาแชร์ให้กับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราชื่นชอบเท่านั้นนะครับส่วนคุณผู้ฟังเนี่ยมีหุ่นรบตัวไหนที่ชื่นชอบจากขบวนการไหนเนี่ยก็พิมพ์มาคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะเบนขอฝากขบวนการ Number One Go j u j e r ที่ออกอากาศทางช่อง 9 MCOT HD รวมถึงสามารถรับชมได้ฟรีทุกตอนทางช่อง YouTube Sentai Cartoon Club นะคะ ทุกท่านสามารถรับชมทางโทรทัศน์ได้ทุกวันเสาร์เวลา 7:30 น.และมีอัปเดตตอนใหม่ทาง YouTube ทุกวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ที่เซนไตการ์ตูนคลับฝากทุกคนมาติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับสกู๊ปหน้าจะมีอะไรน่าสนุกมาเล่าให้ฟังกันอีกก็อย่าลืมติดตามเช่นกันนะคะขอบคุณสำหรับทุกการรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ